ในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ Roblox เนี่ยก็มีของฟรีนะครับมาแจกกันอย่างแล้วนะครับ ซึ่งของฟรีที่ว่าเนี่ยครับอยู่ในเกมนี้เลยครับ กับเกมอย่าง BEYONDLAND นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ย BEYONDLAND ครับมีการจัดกิจกรรมนะว่าให้กดไลค์ครับจนถึง 15,000 ไลค์นะครับเพื่อแจกไอเทมฟรีนะครับเป็นตัวของไข่ครับโบโรนะครับหนึ่งในมาสคอตของเกมนี้ ซึ่งล่าสุดครับยอดไลค์นะครับก็ถึงนะครับ 15,000 ไลค์แล้วนะครับ โดยวิธีการรับไอเทมนี้ครับไม่ยากมากครับ เพียงแค่มาตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้ครับมันจะมีป้ายเขียนว่า Thank you Gift Code นะครับเป็น Boro the Yeti นะครับ ซึ่งใส่โค้ดตรงนี้ครับที่ตัว Boro นะครับตรงนี้ จากนั้นครับใส่โค้ดที่ว่านี้ไปนะครับ Boro เดี๋ยวพิมพ์ผิด <laughs> ลืมเปลี่ยน Boro the Yeti ถ้าใส่ถูกครับ มันจะได้ของมานะครับ นี่เรียบร้อย ง่ายๆเท่านี้ครับ ไม่ต้องทำอะไรมากแค่ใส่โค้ดนะครับ กับในกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม